แกะกล่องออกมาดูแล้วนี่ค่ะของฝาก ของฝากจากสุรินทร์จ้าจาก เพื่อนๆยูทูบเบอร์ด้วยกันที่ส่งมาให้ ที่มาของ ของฝากสิ่งนี้นะคะดูนะคะสวยงามมากนะ ที่มาก็คือวันนั้น เข้าไปเยี่ยมชม ช่องแม่ตะวันรัศมีกำลังไลฟ์สดจ้ะ กำลังไลฟ์สดอยู่ พอดีวันนั้นแม่ตะวัน กำลังมีกิจกรรมให้เพื่อนๆที่เข้าไปร่วม ในไลฟ์สดวันนั้น ป้าดมเข้าไปคนแรก และก็ เป็นกัญญากัลยาณมิตรที่ดีต่อกันเสมอมา ก็เลยได้เข้าไปเยี่ยมชมได้ของฝากสิ่งนี้จ้า นี่สวยงามมากๆเลยเป็นงาน handmade เป็นงานฝีมือของชาวจังหวัดสุรินทร์ แม่ตะวันฝากมาให้ ส่งมาให้ทาง ไปรษณีย์ เป็นพวงกุญแจ ช้างน้อยน่ารักทำจากผ้าไหม สวยงามมากๆเลยนี่ค่ะ เป็น ผลงานของ ชาวบ้านที่ทำจำหน่าย เป็นสัญลักษณ์ เมืองช้างของจังหวัดสุรินทร์ป้าดมก็ขอขอบคุณแม่ตะวันรัศมีมากๆนะคะ เราเป็นกัลยาณมิตรต่อกันเสมอมานี่จ้ะ สวยงามมากเลย ป้าดมก็จะนำมาใช้เลย เอากุญแจบ้านมาใส่ ได้พวงกุญแจบ้านใหม่ที่สวยงาม ขอบคุณมากมากจ้าแม่ตะวันรัศมีขอให้เฮงเฮงปังปังรวยรวยสุขภาพแข็งแรง ประสบผลสำเร็จตลอดไปนะคะแม่ตะวัน โชคดีมีชัยจ้าคิดถึงคิดถึง แล้วก็คิดถึง ท่านยูทูบเบอร์ทุกๆท่านนะคะเพื่อน ตลอดจนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านจ้า พวงกุญแจที่สวยงาม จากแม่ตะวันรัศมี ได้ใช้แล้วนะจ๊ะได้ใช้แล้วนะ แม่ตะวันขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีจ้า